สบายดี สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องนากะบ่ได้ไปทัวร์ไสเนาะ กินบักส้ม บักม่วงแก้มแดงเด้อ เก็บจากต้นใหม่ๆ ม่วงแก้มแดงเนาะ ม่วงแก้มแดงอ่อนน้อยๆ นี่ แจ่วปลาแดกเฮ็ดเองเนาะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ข้างในเคียงกะฮู้ มาขอเป็นไรเนาะ <coughs> บ่มีแกน น้อยๆ กินนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ น้อย มือตายหัวออกนะ อย่างสิกัดปากเนาะ ใหม่ๆ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ นำกันเด้อ มีแขกบ่ได้ฮับเชิญตัวหนึ่งเนาะ พวมมีเด้อ ม่วงแก้มแดงเด้อ บ้านน้องนาพวมมีเนาะ พวมเป็นหน่วยน้อยๆ อดบ่ได้เก็บมากินเลย พูดแซ่บ แจ่วเฮ็ดเอง ตอนปลาแดก เหนียวอยู่ๆ เลย ความแก้มแดงเนาะ กลายเป็นหมากแซ่บกว่า ไม่ มาเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ กินคนเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ ตำเองกินเองแซ่บเองเนาะ ใครอยากบอกเด้อ ฝากไปกินเด้อ กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้ว แจ่วตำแบบเข้มข้นเด้อท่านผู้ชม ใส่อันนั้นเนาะ สูตรน้องนากะ บักพริกแห้ง บักพริกสุก ผักเทียม แป้งนัว น้ำตาล ขนอนิดนึง ปลาแดกตอนตำให้มุ่นๆ เด้อ ปลาแดกตอนเด้อ น้องนาใส่ปลาแดกตอนแล้วก็ตำมุ่นๆ แล้วก็หัวผักบัว แล้วก็ข้าวคั่วเนาะ จะได้เป็นเข้มข้นแบบนี้ น้ำปลานิดนึง ปลาแดกดิบกับปลาแดกสุกปนกัน จะได้เข้มข้นแบบนี้แหละ แนะนำให้ตำผักบัวเด้อ มันจะเหนียวเนาะ ถ้าแจ่วปลาแดกบ่ตำผักบัวมันจะบ่เหนียวปานใด สด บางคนก็กินเบิดในเลยเนาะ จั่งบ่ส้มว่าซั่น ในมันสิออกฝาดๆ หน่อยหนึ่ง น้องนาบ่กินใน เอาออกเนาะ สุดยอดอยู่กับบักม่วงน้อยแหละท่านผู้ชม หน่วยใหญ่ก็น้องนาก็บ่ค่อยมักปานใดเนาะ มักแต่หมากน้อย มาเด้อ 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 กินนำกันเด้อ หิวส้มเนาะช่วงนี้ ตื่นนอนมาบ่ได้หิวแต่ส้ม ในอ่อนๆ กินเบิดก็บ่เป็นหยังเนาะ ที่สำคัญอันนั้น เฮ็ดไว้ข้ามคืนเด้อ แจ่วจึงสิแซ่บแฮง จึงสิได้เป็นแบบเหนียวๆ แบบน้องนาแนวนี้ เฮ็ดข้ามคืนเนาะ ปะไว้ข้ามคืน เฮ็ดแต่มื้อคืนนี่ แช่ตู้เย็นไว้ พวกมากินเนาะ จะเป็นเหนียวๆ แบบนี้เลย น้ำตาลมันก็สิเปื่อยเนาะ ใส่ข้าวคั่ว อย่าลืมใส่ข้าวคั่วเด้อ มันจั่งบ่เจ็บท้อง กินแล้วบ่เจ็บท้อง ใส่ข้าวคั่วเนาะ ใผอยากบอกเลยเด้อ น้องนาสิฝากไปกิน แซ่บ บอกได้คำเดียว แซ่บ มาเด้อ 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 กินนำกัน บ่ส้มปานใดเนาะ ถ้าหน่วยใหญ่จะส้มแฮง เดี๋ยวน้องนามีโอกาสจะไลฟ์สดนั่นน่ะ นั่งหลิ้นกับท่านผู้ชม กินให้ท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งเนาะ ยั่วน้ำลายท่านผู้ชม ว่างๆ สิไลฟ์สดเด้อ ตอนกลางคืนเด้อ ท่านผู้ชมว่า ขอเข้ามาว่า น้องนา ไลฟ์ยามใดสิไลฟ์สด อันน่ะ นั่งเว้านั่งคุยหลิ้นกับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวน้องนาจัดให้เด้อ น้องนาว่างๆ ก่อน กินบักม่วงแจ่วปลาแดกสดๆ นั่งเว้าหลิ้นกับท่านผู้ชมเนาะ ถามข่าวถามข่าวกันหลิ้น หน้าน้องนาก็ไคแน่แล้วเด้อ เป็นวันที่ 15 วันผ่านไปเนาะ ไคแน่ ตกเกล็ดเบิด แล้วกะแป้วกะลดลงแน่เนาะ สำหรับท่านใดที่บ่ทันฮู้ว่าหน้าน้องนาเป็นหยังเนี่ย บ่แม่นเป็นสิวเด้อ แม่นค่าอันนั้นเนาะ ค่าขี้มดอยู่ดังดำ มา คำสุดท้ายบาดนี้ โอ้ย เนาะ ใผอยากกินแจ่วสูตรน้องนาก็บอกได้เด้อ สิเฮ็ดให้กินเด้อ มายามน้องนาได้ สิเฮ็ดให้กิน แซ่บจนได้เลียมือ จังซี่โลด แจ่วน้องนา เอ้า เหลือส่ำนี้เด้อ ท่านผู้ชมเด้อ กินเพื่อหย่อนน้ำได้เนาะ อ่ะ สำหรับท่านใดที่บ่ทันได้กดอันนั้นติดตามให้ช่องน้องนาก็กดติดตามให้น้องนาในเด้อ คันไผมักเบิ่งช่องน้องนาพากินพาเที่ยวเนาะ อย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันเนาะเพื่อว่า เวลาน้องนาอัพคลิปมันจะแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมกดเบิ่งได้สบายเนาะว่าบางคนบ่ทันได้กดติดตามแต่ก็ บอกว่าน้องนาคือบ่ค่อยได้ลงคลิปว่าซั่นช่วงนี้ ก็ลงตลอดอยู่แต่ว่า คลิปออนเนาะช่วงนี้เนาะมันจะบ่โซ่ปานใด บ่โซ่ขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ท่านผู้ชมปานใดเนาะ ถ้าคลิปแห้งมันจะโซ่เด้ออยู่ใน YouTube เนาะ อ่ะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อ ส่ำนี้เด้อขอบใจที่เบิ่งคลิปน้องนา สบายดีบ๊ายบาย